ถ้าวันนี้คุณอยู่ในเมืองไทย แล้วคุณยังไม่ได้เดือดร้อนอะไร คุณปัดคลิปนี้ทิ้งไป ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนท่านนี้ที่ส่งการบ้านเข้ามา ผมถือว่าวิชาเทรดผมทำให้นักเรียนท่านนี้ประสบความสำเร็จในต่างแดน คนที่ไปต่างประเทศส่วนใหญ่นะครับร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือคนที่เขามีความลำบาก เขาดิ้นรนไปหางานทำหาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตที่อยู่ต่างประเทศอยู่ต่างแดน เพื่อที่เขาจะปลดเปลื้องความทุกข์เขาได้เงินมาจำนวนหนึ่ง เขาก็นำเงินมาซื้อคอร์สเรียนการเทรด binary ภายในหนึ่งเดือนแต่ปรากฏว่าเขามีความฝันหลายๆอย่าง ซึ่งเขาทำได้แน่นอน เพราะว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วเป็นหนึ่งตัวอย่างที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่า ถ้าวันนี้คุณอยู่ในเมืองไทย แล้วคุณยังไม่ได้เดือดร้อนอะไร คุณปัดคลิปนี้ทิ้งไป ถ้าคุณมีความเดือดร้อนทักหาพี่เฉินได้สำหรับคนที่เดือดร้อน ถ้าไม่เดือดร้อนคลิปนี้ไม่น่าจะมีประโยชน์ ผมจะเทรดในไลฟ์สดช่อง YouTube ถ้าใครอยากจะติดตามผลงาน หรืออยากจะดูวิธีการเทรด ผมสอนให้ฟรีในช่อง YouTube ติดตามได้ช่อง YouTube พี่เฉินเทรดเพื่อเมีย ซึ่งผมตั้งเป้าว่าช่อง YouTube นี้จะติดหนึ่งในสิบของโลกใบนี้ ไปติดตามได้ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เรียนเทรดจากพี่เฉินแล้วส่งข่าวมาว่าชีวิตดีขึ้น การเทรดผลรวมกำไรต่อวันดีขึ้น แล้วผลรวมทั้งเดือนมันจะออกมาดี หรือผลรวมทั้งปีมันก็จะออกมาโคตรดี วันหนึ่งตั้งเป้าไว้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่งตั้งเป้าไว้ที่ สองร้อยถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งตั้งเป้าไว้ที่ สามพันเปอร์เซ็นต์ คุณทำได้แน่นอนในตลาด binary เพราะคุณใช้เงินน้อย ใช้เงิน สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น บาท เทรดไปจนกว่าคุณจะมั่นใจว่ามันชีวิตเปลี่ยนแปลงแน่นอนถ้าคุณถอนกำไร ผมก็เลยจะบอกคุณว่ามันมีคนที่ทำได้แล้วครับ แล้วก็มีอีกหลายๆคนที่จะรีวิวต้องขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ